เซ็ตพุ่งชน 1,600 กองทุนฝรั่งช่วยดัน ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับกลับมาพบกับ KSS สรุปภาวะตลาดประจำเย็นวันที่ 23 มีนาคมนะครับช่วงนี้ยิ้มได้นะครับนักลงทุนนะครับบรรยากาศการซื้อขายโดยรวมค่อนข้างดีนะครับวันนี้ SET Index ก็บวกขึ้นไปได้ถึง 9 จุดนะครับ9 จุดนะครับ ปิดอยู่ที่ 1,594 จุดนะครับเสียอย่างเดียวครับมูลค่าการซื้อขายเนี่ย มันน้อยไปหน่อยนะฮะ 49,000 ล้านบาท นะครับ ทั้งที่นักลงทุนต่างชาติและก็กองทุนช่วยซื้อนะครับวันนี้เนี่ยนักลงทุนสถาบันเนี่ยซื้อสุทธิอีก 1,642 ล้านบาท และก็นักลงทุนต่างชาติครับซื้อสุทธิ 1,000 ล้านบาทนะครับเป็นการเข้าซื้อสุทธิเป็นวันแรกด้วยนะในรอบ 6 วันทำการ นะครับ แต่ทำไมมูลค่าการซื้อขายมันถึงเบาบางขนาดนั้นครับ 49,000 ล้านบาทนะครับทั้งที่วันนี้มีรายการ Big Lot ด้วยนะครับ Big Lot หุ้น True นะครับในกระดาน Foreign นะฮะ ที่ราคา 8 บาท 48 สตางค์นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมของ True เนี่ย 3,800 นั่นหมายความว่าถ้าเรา 3,800 ตรงนี้ไปลบจาก 49,000 เนี่ย มูลค่าการซื้อขายในวันนี้นะถ้าไม่รวม True Foreign นะฮะเหลือแค่ 45,000 เอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังวางใจไม่ได้นะครับนักลงทุนนะครับยังวางใจไม่ได้นะครับยอดที่เราเห็นฝรั่งซื้อวันนี้ ยอดที่เราเห็นกองทุนซื้อวันนี้นะครับอาจจะเป็นรายการ Big Lot ตรงนี้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวางใจนะครับอ่ะก็คงต้องมองกันวันต่อวันกันต่อนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าดีไหมถือว่าดีนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยแค่ 0.25% ตามคาดแม้นะครับประธานเฟดจะส่งสัญญาณชัดนะว่าปีนี้ยังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับจะลดอีกทีคือปีหน้านะครับแต่ดูเหมือนนักทุนจะไม่เชื่อนะครับนักทุนก็มีการมองข้ามช็อตไปแล้วว่าเฮ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ยังไงก็ต้องลดนะครับซึ่งเขามองกันนะครับว่าน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับประมาณสักเดือนกรกฎาคมปีนี้ นะครับนั่นหมายความว่าการประชุมเดือนพฤษภา นะครับมิถุนา2ครั้งต่อจากนี้จะคงเรทนะจะคงดอกเบี้ย นะครับ อยู่ที่ 4.75 ถึง 5% นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดือนกรกฎาคมก็จะเริ่มคัดเรทนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าหุ้นนะครับที่ ถูกคาดหวังว่าถ้าดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยนะครับ มีแรงเก็งกำไรกันเข้ามาดีนะอย่างเช่นกลุ่มไฟแนนซ์กลุ่มอสังหานะครับแล้วก็มีการเก็งกำไรหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวด้วยนะฮะโดยเฉพาะวันนี้หุ้นที่ได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับจาก ค่าไฟฟ้าที่มีแนวโน้มจะลดลงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะเมื่อวานนี้นะครับทาง ภาครัฐนะครับมีการปรับลดค่า FT นะครับส่งผลให้ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยเนี่ยลดลงประมาณ 11% นะครับตรงนี้ก็ทำให้บรรดาผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมภาคธุรกิจนะครับที่มีการใช้ไฟฟ้าเยอะๆเป็นสัดส่วนของต้นทุนเยอะๆเนี่ยนะครับวันนี้ก็ปรับตัวกันขึ้น ยกแผงนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีก นะครับกลุ่มโรงแรม กลุ่มโรงงานที่เป็นภาคอุตสาหกรรมอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่ม auto นะครับเพราะค่าไฟที่ลดลง 11% ไม่น้อยนะครับนักลงทุนถือว่าเยอะนะฮะนะครับถือว่าเยอะนะครับก็สามารถเพิ่มกำไรสุทธิให้กับ ผู้ประกอบการเหล่านี้ได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวเชิงบวกนะครับที่เรามาอัปเดตสถานการณ์กันในวันนี้นะครับส่วนพรุ่งนี้จะมีอะไรอัปเดตกันอีกเนี่ยรอติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับสวัสดีครับ